สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ แต่วันนี้จะมาดูนะครับมะม่วง ซึ่งถ้าเป็นโซนใต้เนี่ยมะม่วงที่ออกลูกดีที่สุด นะครับก็จะมีตัวเดียวก็คือมะม่วงเบาใต้นะครับ ปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะแล้งจัดนะครับ <coughs> แล้งค่อนข้างที่จะยาวนะครับแล้วก็ทำให้ ผลไม้เนี่ยออกดอกกันเยอะนะครับ มะม่วงเนี่ยเป็นกันเกือบทุกสวนทุกเจ้านะครับแต่ก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับอันนี้รุ่นนี้ก็นะครับเพิ่งออกดอกนะครับ รุ่นนี้ก็เพิ่งจะมานะครับ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่แล้วเก็บเลยนะครับ อย่าทานให้มันถ้าภาษาใต้ว่าอย่าทานให้ข้าวพรกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแกนข้างในแข็งแล้วมันจะ กินไม่อร่อยนะครับ นี่คือมะม่วงเบานะครับเก็บกินประมาณนี้นะครับแต่เขาจะมาเก็บไปฝาก ภรรยา นะครับเป็นเมียที่ชอบกินของเปรี้ยวๆมาก ไม่รู้แพ้ท้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าทำมันแล้ว อุ๊บนี่เลยนะครับเดี๋ยวนี่ครับมะม่วงใต้ก็จะเป็นในกลุ่มของมะม่วงเบา ต้นนี้ปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับ อ่าเป็นกิ่ง ทาบกิ่ง นะครับมะม่วงทาบกิ่งเนี่ยประมาณหนึ่งปีก็ให้ผลผลิตแต่ถ้าเป็นมะม่วงเพาะเมล็ดนะครับสามปีนะครับต้นใหญ่ อันนี้ความสูงก็อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับก็ติดลูกแล้ว นี่เลยนะครับ เดี๋ยวชุดนี้เป็นจนถึงในดิน นะครับชุดนี้ยังยังอ่าอันนี้เก็บได้แล้ว ครับ โอเค นี่เลย ครับปลูกไว้สักต้นสองต้นนะครับพอได้กิน นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ลูก นะครับมะม่วงเบา หนึ่งปีได้กินผลนะครับแล้วก็ต้นเล็ก ต้นเตี้ย นะครับเดี๋ยวไปดูอีกชนิดหนึ่ง อันนี้คือมะม่วงพิมเสนใต้นะครับผม นี่จะเป็นมะม่วงพิมเสน ตอนนี้ยังไม่ติดลูกพร้อมกันแต่เมื่อกี้เห็นไปแล้วหนึ่งต้น นะครับลูกเยอะเหมือนกัน อันนี้อายุปลูกเท่ากันนะครับหนึ่งปีแต่ไม้เป็นไม้ลักษณะของกิ่งทาบนะครับก็คือตอล่างใช้มะม่วงเบาเหมือนกันส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแล้วแต่สายพันธุ์อันนี้เป็นมะม่วงพิมเสน เรามาดูความดกนะครับ แมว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  นี่แค่หนึ่งปีนะครับโอ้ร่วงแล้ว ครับอันนี้ก็คือ น่าจะ มัน น่าจะเปรี้ยวน้อยกว่า มะม่วงเบานี่เลยนะครับเดี๋ยวเราลอง ชิมดูนะครับว่าถ้ามันยังไม่เข้าแกนนะครับเดี๋ยวก็จะ อ่าหักออกไปนะครับส่วนลูกใหญ่ที่เข้าแกนแล้วก็จะเป็นกลิ่นของมะม่วงสุก ซึ่งไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ในกลุ่มของมะม่วงสุก นี่นะครับ ปลูกไว้แค่ สองต้นนะครับอย่างละสองต้น มีมะม่วงเบาสองต้นมะม่วงพิมเสนสองต้นนะครับ นี่ติดลูกปีแรก ข้อเสียของมะม่วงนะครับ อย่างเดียวเลยเดี๋ยวจะพามาดู ถ้าเราเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คืออาการไม่ดีแล้วนะครับมีรูแล้ว เนี่ยนะครับนี่นี่เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเนี่ยครับ นี่เริ่มเริ่มแล้ว นะครับการแก้นะครับการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับอ่าเอาปูนขาวมาหว่านนะครับ นะครับหว่านปูนขาวก่อนหว่านปูนขาวเสร็จนะครับแล้วก็ค่อยมาหารูมันแล้วก็ใช้ไอเชนไดนะครับหรือใบก้อนที่เป็นเข็มฉีดอัดเข้าไปนะครับหลังจากที่หมดลูกนะครับเราเก็บลูกให้หมดก่อนแล้วเราก็อัดเชนไดเข้าไปนะครับหว่านปูนขาวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับว่า มัน มันเข้าแก่นแล้วยัง นะครับอันนี้เราจะหักนะ ถ้ายังไม่เข้าก็เก็บได้เลย ครับ อืม ยังครับ มันยังเล็กอยู่ ข้อดีของพิมเสนครับ ไม่เปรี้ยวจี๊ดจัดเหมือนมะม่วงเบานะครับ อืม มันเอาไปยำนะครับ เอาไปทำยำ เอาไปทำส้มตำเอาเอาไปกินกับน้ำพริกอร่อย ครับลูกก็ นะครับใหญ่ สุกเนี่ยจะใหญ่กว่านี้อีก ก็มีเปรี้ยวนะครับแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดถ้าเจอมะม่วงเบาเนี่ยจี๊ดกว่านี้อีก กำลังอร่อยครับกำลัง อืม อืม มะม่วงเบา มะม่วงพิมเสน ครับ แต่มะม่วงพิมเสนเนี่ย ครับอ่าพิมเสนใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ อ่าไอชุดนี้ผมได้มาจากเครือข่ายที่เขาทำในมะม่วงมา สามสิบสี่สิบปีแล้วครับเป็นคุณลุงและคุณตาแล้วครับก็ไปแบ่งมา อ่าบางครั้งก็มีต้นบางครั้งก็ไม่ค่อยมีนะครับนี่ครับลูกพิมเสน ครับกินอร่อย ครับโอเคนะครับนี่ก็คือในกลุ่มของมะม่วงที่ปลูกกันไว้ รับประทานได้นะครับผมโอเคฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ